สวัสดีครับ อยู่กูซัมทีวีวันนี้จะมาเจาะลึกตัวอย่างของ Cyberpunk 2077 Phantom Liberty กัน ที่จะเล่าเนื้อเรื่องต่อจากเหตุการณ์ในเกมภาคหลักหลังจากที่วีได้เดินทางกลับมาที่ Night City และยังมีชิปของ Johnny Silverhand ฝังอยู่ในหัวนะครับ และมันก็เป็นระเบิดเวลาชั้นดีที่ทำให้วีเนี่ยจะตายในอีกไม่ช้านี้ วีได้รับการติดต่อจาก Songbird นะครับซึ่งเป็น Netrunner และก็เป็นนักวิเคราะห์ข้อมูลของ New USA ซึ่งเป็นหนึ่งในเจ้าหน้าที่ของรัฐบาลนะครับที่ขอร้องให้วีเนี่ยมาช่วยเหลือเธอเพื่อปีข้อแลกเปลี่ยนในการที่จะช่วยให้วีเนี่ยเอาข้อมูลที่อยู่ในสมองที่จะเป็นระเบิดเวลานี่แหละครับเอาออกมาแล้วก็วีที่ไม่มีทางเลือกก็ได้เลือกที่จะทำภารกิจนี้โดยการแฝงตัวไปเป็น spy ของทางรัฐบาลสหรัฐใหม่วีจำเป็นต้องไปช่วยเหลือประธานาธิบดีที่ติดอยู่ในเมืองด็อกทาวน์นะครับแล้วก็จะเป็นจุดเหตุการณ์ของการผจญภัยสไตล์สายลับแล้วก็เป็นเนื้อหาใหม่ที่จะเป็นส่วนเสริมของเกม Cyberpunk 2077 ด้วยครับซึ่งแน่นอนว่ามันจะเกิดเหตุการณ์ที่กระสวยอวกาศของประธานาธิบดีสหรัฐใหม่นั้นเนี่ยถูกยิงตกลงมาอยู่ที่เขตอันตรายของเมืองไนซิตี้ครับนั่นก็คือถิ่นอย่างด็อกทาวน์นะครับแล้วก็วีเนี่ยน่าจะเป็นคนเดียวที่สามารถจัดการกับเรื่องราวนี้ได้นะครับเพราะว่าเธอนั้นเนี่ยก็มีความสามารถแล้วก็มีความชำนาญในการต่อสู้กับเหล่า cyberpunk มากมายนะครับแน่นอนว่ามีการเปิดเผยเนื้อหาเสริมอีกนะครับที่จะมีการเชื่อมโยงเรื่องราวไปสู่โลกอันโหดร้ายของทหารรับจ้างในตลาดมืดของเมืองด็อกทาวน์นะครับวีจำเป็นต้องไปช่วยเหลือภารกิจนี้นะครับเพื่อเป็นทางเดียวที่เธอจะสามารถเอาชีวิตรอดออกมาจากการที่ชิปมันจะระเบิดที่หัวได้โดยวีจะต้องไปช่วยเหลือประธานาธิบดีให้รอดปลอดภัยจากเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับโดยตัวเขาก็จะไปพบกับตัวละครใหม่ๆไม่ว่าจะเป็นไมเยอร์สนะครับซึ่งเป็นอดีต CEO ของ Militech ครับแล้วก็ในปัจจุบันเป็นประธานาธิบดีของสหรัฐอเมริกาใหม่นะครับหรือว่า New USA เนื่องจากกระสวยอวกาศเสียหายนะครับทำให้ยานลำนี้เนี่ยต้องลงจอดอยู่ที่เมืองด็อกทาวน์ครับแล้วก็ดูเหมือนว่าจะถูกโจมตีโดยเหล่ากองกำลังบาเกสนะครับที่ถูกคุมโดยเคิร์กฮันเซนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในคนที่ดูแลเมืองด็อกทาวน์โดยตัวเขาเนี่ยก็จะมีส่วนบทบาทสำคัญของเหตุการณ์นี้ด้วยนะครับซึ่งไมเยอร์สเนี่ยก็เป็นหนึ่งในคนที่ถูกหมายหัวนะครับส่งผลทำให้ตัวของวีเนี่ยได้รับการติดต่อจากซองเบิร์ดครับเธอเป็น Netrunner ที่มีความสามารถในการวิเคราะห์ด้านข้อมูลแล้วก็เจาะระบบต่างๆนะครับแล้วก็เป็นหนึ่งในสมาชิกของ New USA ครับโดยตัวเธอเนี่ยก็เป็นหนึ่งในผู้กุมความปลอดภัยของประเทศนี้ด้วยและเธอก็จะไม่ละทิ้งภารกิจในการช่วยเหลือประธานาธิบดีออกมาให้ได้นะครับโดยวีเนี่ยก็ต้องไปร่วมมือกับอดีตทหารอย่างโซโลมอนรีดซึ่งเป็นหนึ่งในตัวแทนของ FIA ที่มีประสบการณ์ด้านการต่อสู้นะครับแล้วก็ได้เข้ามาอยู่ในกลุ่มของ New USA และเขามักจะทำภารกิจผ่านกับหน่วยข่าวกรองที่แอบแฝงอยู่กับ Netrunner อย่างซองเบิร์ดนะครับโดยตัวของโซโลมอนรีดเนี่ยก็จะมีการบุกเข้าไปในสถานที่ต่างๆที่มี ความปลอดภัยสูงนะครับ โดยตัวเขาเนี่ยก็มีความเชื่อใจแล้วก็ภักดีต่อคนที่รู้จักนะครับ แล้วก็ตัวของ V เนี่ยสามารถที่จะเลือกคำตอบที่จะมีการส่งผลสู่เนื้อเรื่องในต่อๆไปด้วยนะครับระหว่างตัวละครอย่างซองเบิร์ดกับตัวละครอย่างโซโลมอนรีดด้วยนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ดียังมีในส่วนของตัวละครอีกตัวหนึ่งที่สำคัญเหมือนกันก็คืออเล็กซ์นะครับซึ่งเป็นอดีตนักแสดงที่เธอเนี่ยได้เข้าร่วมในทีม New USA นะครับเพื่อที่จะเข้ามาเป็นหน่วยข่าวกรองครับแล้วก็ได้แทรกซึมเข้าไปในภารกิจต่างๆ โดยระบบของ cyberware ของเธอที่สามารถเปลี่ยนหน้าตาตัวเองให้เป็นตัวละครไหนก็ได้นะครับเพื่อที่จะแทรกซึมเข้าไปทำภารกิจต่างๆ เพื่อบรรลุเป้าหมายของตัวเองครับและทั้งหมดนี้ก็คือกลุ่ม New USA นะครับที่ V จะต้องทำภารกิจด้วยในการเผชิญหน้ากับหัวหน้ากลุ่ม ต่อสู้กับเคิร์นฮันเซนนะครับซึ่งเป็นหนึ่งในทหารผ่านศึกในสงครามอย่าง Unification War นะครับแล้วก็มีกองกำลังภักดีอย่างบาเกสนะครับซึ่งเป็นอดีตทหารรับจ้าง และเขาก็เป็นคนที่คุมในดินแดนของดินเมืองด็อกทาวน์แห่งนี้นะครับแล้วก็มีการทำธุรกิจมากมายนะครับตัวอย่างฮันเซนเนี่ยก็เป็นคนที่ดูแลลงทุนในตัวของชุมชนท้องถิ่นด้วย แล้วก็มีการเปิดโรงเรียน มีการค้ายาเสพติดต่างๆ มากมายนะครับรวมไปถึงเนี่ยเขายังเป็นคนดูแลกองกำลังของเขาเองนะครับรวมไปถึงเนี่ยก็จะมีสิ่งผิดกฎหมายมากมายครับไม่ว่าจะเป็นรถถังหุ่นยนต์นะครับแล้วก็มีอุปกรณ์ที่ไม่ได้ถูกนำมาใช้ในเมืองไนซิตี้มากมายด้วยครับซึ่งเราก็จะสัมผัสกันในตัวเกมครับอย่างไรก็ตามด็อกทาวน์เนี่ยถูกควบคุมโดยกลุ่มนี้มานานแสนนานนะครับแล้วก็บรรยากาศของเมืองเนี่ยก็จะมีความแตกต่างจากไนซิตี้ครับแล้วก็จะมีสิ่งผิดกฎหมายมากมายนะครับที่รอตัวละคร V เข้าไปแทรกซึมด้วยนั่นเองโดยตัวเกมเนี่ยก็จะเป็นธีมสไตล์คล้ายๆกับเกมแนวสายลับนะครับที่จะมีการสืบสวนสอบสวนเหตุการณ์ต่างๆ แล้วก็จะมีการเลือก choice ในการส่งผลสู่ฉากจบของตัวเกมด้วยครับและความแตกต่างของตัวเกม Cyberpunk Phantom Liberty นะครับจะมีการเพิ่มในส่วนของตัวเนื้อหามากมายครับไม่ว่าจะเป็นแผนที่ใหม่ของเมืองด็อกทาวน์นะครับแล้วก็จะเป็นจุดนอกเมืองไนซิตี้ด้วยครับที่เราไม่เคยเจอมาก่อนรวมไปถึงยังมีการพัฒนาระบบ perk แล้วก็ skill tree ที่ถูกสร้างและออกแบบให้มีการเปลี่ยนแปลงในระบบการเล่นมากมายนะครับโดยระบบการต่อสู้เนี่ยก็จะมีการใช้การต่อสู้มากมายครับแล้วก็มีท่าแอนิเมชันต่างๆที่เพิ่มเข้ามาครับไม่ว่าจะเป็นท่าที่ใช้ดาบคาตานะในการปัดโจมตีได้แล้วก็สามารถโจมตีสังหารหลังจากที่ตัวศัตรูใกล้ตายแล้วนะรวมไปถึงยังมีท่า finisher ต่างๆที่มีการเพิ่มเข้ามาด้วยรวมไปถึงเนี่ยในตอนขับขี่ยานพาหนะนะครับผู้เล่นสามารถที่จะใช้อุปกรณ์อย่างเช่นดาบหรือว่าปืนเนี่ยในการขับแล้วก็ต่อสู้ไปได้ด้วยนอกจากนี้เนี่ยยังมีระบบ UX UI ที่มีการออกแบบดีไซน์ใหม่เพิ่มเติมด้วยอย่างไรก็ดีศัตรูมีความฉลาดมากขึ้นนะครับโดยเฉพาะตัวระบบ AI ของตัวละครเนี่ยที่มีการปรับแต่งใหม่การต่อสู้ในรูปแบบใหม่นะครับแล้วก็มีการต่อสู้กับตัวละครใหม่ๆอย่างเช่นหุ่นยนต์จักรกลสังหารที่มีขนาดสเกลที่ใหญ่กว่าในตัวเวอร์ชันเกมหลักด้วยนะครับเพิ่มเติมต่อมาคือระบบของยานพาหนะนะครับอาจจะสามารถ ติดตั้งพวกอาวุธปืนใหญ่หรือปืนกลให้ผู้เล่นสามารถบังคับใช้มันได้ด้วยนะครับ อย่างไรก็ตามในส่วนตัวโหมดเนื้อเรื่องเนี่ยยังมีการอิงระบบ Open World อยู่นะครับ โดยตัวละครเราเนี่ยสามารถทำเรื่องผิดกฎหมายได้เหมือนเดิมครับ แต่ว่าตำรวจก็จะไล่ตามเช่นกันนะครับ โดยถ้าหากว่าเราทำผิดกฎหมายมากขึ้นเรื่อยๆนะครับ ตำรวจก็จะมีจำนวนที่มากขึ้นแล้วก็เก่งขึ้นด้วยนะครับ นอกจากนี้เนี่ยยังมีภารกิจสุ่มระหว่างเล่นด้วย พร้อมกับมีระบบการติดตั้งระบบ cyberware นะครับที่จะมีการปรับแล้วก็เพิ่มอุปกรณ์ cyberware ที่เหมาะสมมากขึ้นนะครับ โดยในตัวเกมเนี่ยก็จะมีระบบของการที่ทำให้ปรับสมดุลของ cyberware กับร่างกายของตัว V ครับ แต่อย่างไรก็ตามตัวเกมไม่ได้มีการอธิบายว่าจะมีระบบของ วิกลจริตไซเบอร์นะครับ ซึ่งส่งผลทำให้ก็จะยังคงสามารถติดตั้งตัวอุปกรณ์ได้อย่างไม่จำกัดนั่นเองนะครับ อย่างไรก็ตามยังมีฉาก cutscene เพิ่มเติมในตัวเกมของ Cyberpunk 2077 เพิ่มเติมด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นฉากที่อาจจะมีช่วงการผ่าตัดอุปกรณ์ cyberware ในร้าน Ripperdoc ด้วยครับ และเนื้อหาเสริมนี้จะวางจำหน่ายวันที่ 26 กันยายนปี 2027 นะครับ แนะนำว่าเพื่อนๆควรจะเล่นเนื้อหาให้จบก่อนนะครับสำหรับตัวเกมหลักของ Cyberpunk 2077 แล้วก็จะไปดำเนินสู่เนื้อเรื่องของ Phantom Liberty ต่อไปครับ อย่างไรก็ตามตัวเนื้อหาเนี่ยมีอีกมากมายเลยนะครับที่ยังไม่มีการเปิดเผยมา แต่ว่าเท่าที่รวบรวมมาเนี่ยก็มีความน่าสนใจมากๆนะครับ โดยเฉพาะเนื้อเรื่องของมันเนี่ยที่มีการต่อสู้กับหุ่นยนต์ยักษ์นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่เจ๋งมากๆ และรวมไปถึงตัวเกมเนี่ยก็มีการ Optimize ออกมาค่อนข้างดีนะครับไม่ว่าจะเป็นตัวเวอร์ชันคอนโซลแล้วก็ PC ครับอ้ออีกอย่างหนึ่งก็คือตัวเวอร์ชันที่วางจำหน่ายก็จะมีเวอร์ชัน PC นะฮะแล้วก็มีบนเวอร์ชัน PlayStation 5 แล้วก็ Xbox Series S กับ X นะครับส่วนเวอร์ชันที่เป็น PlayStation 4 กับ Xbox One เนี่ยตัวนี้ DLC เนี่ยอาจจะไม่มีเพิ่มเติมนะครับก็ต้องมารอลุ้นกันว่าเนื้อเรื่องมันจะไปยังไงต่อนะครับแล้วก็น่าจะมีฉากจบอีกหลายแบบเลยคิดว่าน่าจะต้องไปรอลุ้นกันในตัวเกมจริงนะครับยังไงเพื่อนๆคิดเห็นอย่างไรก็ฝากเพื่อนทิ้งคอมเมนต์ไว้หน่อยละกันฝากเพื่อนกดคนละ1ไลค์ด้วยละกันนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามกันไว้นะครับไปพบกันในวิดีโอตอนหน้าวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนสวัสดีครับ